สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 ของการฟักไข่แล้วนะคะ ไข่นกกระทาที่เราฟัก เดี๋ยววันนี้ออยจะพามาดูนะคะ มาส่องไข่ดูว่าพัฒนาการของเขาไปถึงไหนนะคะ ใบที่ออยส่องอยู่ตอนนี้เห็นอะไรไหมคะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก แต่ใบนี้จะไม่ใช่ 13 วันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณอาทิตย์กว่า 7-8 วันได้ค่ะ เพราะว่ามันมีหลายรุ่น กล้องไม่ค่อยโฟกัส อันนี้คือพัฒนาการของเขานะคะ เสียงมันจะดังหน่อย ส่วนที่ออยใส่ 13 วัน ที่ฟักมาแล้ว 13 วันนะ ออยส่องไม่เห็น ไม่สามารถส่องเห็นได้ เพราะว่า มันน่าจะใกล้เป็นตัวแล้ว มันก็เลยเป็นดำๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้ ไม่สามารถส่องเห็นได้เลย ไม่ชำนาญด้วยแหละ เพราะว่าเพิ่งเคยฟักครั้งแรก กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสค่ะ ไม่ถนัดด้วย ส่วนมากที่เขาทำกันนะ เขาจะส่อง เขาจะล้างไข่ก่อนนะคะ ขัดให้ไข่มันขาวๆ เพื่อที่จะส่องเห็นชัด แต่ใบเนี้ยชัดสุดละ ส่องเห็นชัดสุดละ ตื่นเต้น ไม่เคยส่องกลางคืนเลย ปกติจะดูกลางวันทำไมมันมองไม่เห็น แต่รอบนี้นะเนี่ย พอดีมากลับไข่ก็เลยลองส่องดู เห็นไหมคะ โอ๊ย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 หมุนหมุนหมุน เขาจะขยับเขยื้อน ขยับขยับขยับ ขยับกันหน่อย มันมีหลายรุ่น เพราะว่า นกออยมันออกมีแค่2ตัวที่ออกไข่ แต่อันนี้ชัดสุดละ อันรอบแรกดูไม่ได้ใกล้จะฟักแล้วค่ะ เขาบอกว่า15 วัน 15 วันก็น่าจะฟักได้ นี่ก็ใกล้แล้ว รอดู ว่าจะได้ลูกนกไหม โอเค งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะ ถ้ามีลูกนกเกิดขึ้นมาจริงๆ <laughs> บ๊ายบาย